พวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ
หลักฐานที่อยู่ช่วยให้นายรอด
มันพวกเดียวกับสเปนเซอร์ไม่ใช่เหรอ
แค่นี้
คนที่ตายไง
อืม
ใช่ครับ
ใช่ปะ
ไม่ได้พูดรู้กันหรอก
เออพวกเดียวกัน
ก็ไอ้นี่มันเคยเป็นตำรวจมาก่อนไง
ก็พวกเดียวกันไง
แล้วมันก็ต่อยตำรวจแล้วมันเลยเข้าคุก
อัยการเขตจะจับผิดเรื่องของตาแกได้ จอห์นบอย
จีจีมีคนญี่ปุ่นบอกว่าอยากไปตามรอยจี
นายบอยแลนด์ ช่วยกันหน่อยรู้อะไรไม่ปากมาก
จะตอบยังไงดีครับถ้าอย่างนี้
จากสถาบันตำรวจหลังจากนาย2
ก็
ปีฉันทำคดีฆาตกรรม
ตามนั้นแล้วกันครับ
ฉันใส่สูท
วันนี้ว่าสาย dark มันมืดมันมืดปิดไฟปิดไฟ
ไม่เลย โอเคอดีตนักโทษ ส่วนฉันก็เข้ามาแทนนายเศษสวะแล้ว
หน้าแดงมากินนมไม่ได้กิน
เขามีหลักฐานที่อยู่
เราไม่กินหรอกนม
ไปกันเถอะ
ต้าไม่มากินสักทีอะเหลือเดี๋ยวมันอืดหมด
โทษทีสเปนนายอยู่ใน list เรื่องบอยแลนด์
ถึงกับต้องหนีพี่มาดูไลฟ์เลยหนีพี่
ไม่มันบอกว่าถ้าสมมติขึ้นมาแล้วมันกินไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันมาสั่งใหม่
ดีนะที่นายกำลังจะไปอาริโซนาอยากไปกับ
แต่อันเนี้ยหมดแล้วไอ้ยำคอหมูบอกแล้วอันเนี้ยอร่อยอันนี้อร่อยสุด
อะไรไส้กรอก
ไม่หรอไม่รู้ ใครหรอบูมปะช่วย
อืม
ดักดักไงดักดัก
ดำไป
มันไม่ดำ
ดำ
มันหมดยุคของฟิลเตอร์ดอกไม้แล้วเว้ย
อืม
อืม
เปลี่ยนเป็นมึงมานั่งฝั่งนี้แล้วกูไปนั่งฝั่งนู้นได้ไหม
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าไฟมันเข้าด้านนี้ <laughs> กูไม่อยากเปิดไฟหมดอ่ะมันในนี่ไป สิวขึ้นหน้าผากทุกคน กดสิว เห็นปะ เม็ดตรงกลางเลยอ่ะใหญ่ๆเลยอ่ะเนี่ย โอ้โห ต้องไปกดแล้วแหละ ไม่น่าจะรอด เราไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่กับสิวเม็ดนี้ได้ เพิ่งขึ้นเมื่อคืนเลยหลังจาก กินนมไปแล้วก็หน้าสกปรกเราไม่ได้ล้างหน้าก่อนนอนขนาดนั้น
มันไม่มีลิขสิทธิ์เลยใช่ไหม
เออว่ะ มันแต่มันเป็นภาคไทยไม่น่ามีวะเฮ้ยอันนั้นก็ภาคไทยนี่หว่า ไม่มีหรอกมั้ง
ถ้ามีหลุดไปแล้ว
เออถ้ามีหลุดไปแล้ว มีซิวไม่ได้ดูการ์ตูนครับดูหนัง สเปนเซอร์ครับ ขอยี่หัวมันดีคือจีไม่ได้สระผมเว้ยแล้วก็ ไม่ได้เคลียร์ทรงผมก่อนไลฟ์เลยไม่รู้จะแบบทำผมยังไงดีอะ แล้วมันรกไปหมดเลยอะ จะเสริมขึ้นมันก็ไม่ได้ขึ้นอะ เอาลงมันก็ลงไม่ได้อะ มันเลยแบบ พี่จีเซ็นทรัลในกทมปิดหมดเลยเหรอปิดหมดเลยครับเปิดแค่พวกแบบกูเม่กับท็อป พวกชั้นอาหารเนี่ยจะเปิดอยู่ จะสามารถสั่งอาหารเข้ามากินได้อยู่ไปซื้ออาหารไปตุนได้ แป๊บนึงนะ มันจะอะไรนักหนาวะผม มันเละอ่ะ
เดี๋ยวคุณเป็นบ้าอะไรไม่ทราบ
มันไม่ได้สระ
อ่านไม่ออกเลย
เออมันแบนรีบไปกับหัวใช่ป่ะเออนี่ก็ว่างั้นมันแบนไป
ขับรถ
เดี๋ยวพยายามจะ ให้มันฟูๆอยู่
ใช่มีป้ายอยู่อ่านไม่ออกเหรอเข้ามา
ผมขอโทษด้วยนะครับ รถสวยนะ
ใช่แล้วล่ะเธอชื่อว่าแบล็คเบตตี้กฎแรกของคลาสนี้คือจับทุก
มันฟูขึ้นปะวะ
ตอนขับรถสี่ล้อลงส้วมกดชักโครกไปซะมือและเท้าของคุณควบคุมและ
คนนี้กูนี่อยู่
ซ้อนที่เคลื่อนที่ได้และ
นะ
กูนี่อยู่
เป็นคนที่ฉลาดที่สุด
มัดผมไหมไม่มัด
ตลอดเวลาคุณต้องตื่นตัว คุณต้องตื่นตัว ควบคุมได้ถ้าทำได้
เซ็ตผมเซ็ตผม
ที่มีเด็ก3คนหลับอยู่ก็จะแบนตั้งแต่เป็นแพนเค้กและตอนนี้มีกล้องติด
ดีขึ้นเปล่า
คุณไม่มีทางหลุดพ้นแน่นอนเอาละเริ่มเรียนตรงนี้กันได้
กักตัวกี่วันแล้ว กักเรื่อยๆเลยครับจนกว่าจะแบบเขาให้จนกว่าทุกอย่างมันจะโอเคขึ้นก็ค่อยนี่ก็ได้ครับ ทุกคนอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงเลยนะกับการแบบ ไม่ได้กักตัว ถ้าเป็นไปได้ก็กักตัวดีกว่า ผมว่าไงครับเบิร์ดฟิลเตอร์ดอกไม้แล้ว
เฮ้ยสเปนเซอร์
เฮ้ย
ซิตี้เธอรัวสายไม่อยู่
รัวกี่ครั้งล่ะ
แบบ22 ครั้งได้23 ครั้งแล้ว
ฉันไม่
ผมกูปล่อยไปเถอะ
เอาละเลิกเล่นได้แล้ว
ช่างมัน
อยากให้ได้ดูฮอกให้หน่อย ตอนนี้เด็กนั้นยังใหม่แต่ฉันว่าเขา น่าจะเป็นตัว
อะไร
ได้เลยนะ
จะไลฟ์เหรอ
อันยอง
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะข้างมึงอ่ะพี่ตัวอะไรวะ
อะไร
ตัวอะไร
กูว่าเนี่ยเสียงดังมึงเบาเสียงดิมึงเบาเสียงของสเปนเซอร์ ดิกูไม่ได้ยินเสียงสเปนเซฟแล้วเนี่ย
ใครวะ
ฮะ
ไอเซฟเหรอ
กูกลางขนาดนี้
ไอเซฟขี้สันดัง
ยังเลยอ่ะขี้อยู่
ทำไมไม่เก็ตตุดกับอะไรวะ
เห็นหน้ามึงแล้วขี้ออกเลย
หมายถึงหน้ากูเหรอ
นายจีอ่ะ
เฮ้ย กูรอดไปถ้าเมื่อกี้กูชงผิดกูก็ตาย
ก็มึงชมกูไม่โดนอะไรยิงไป
หนึ่งนะ หาฟิลเตอร์ก่อน
อะไรอ่ะ
ระดับมึงไม่ต้องใช้หรอกวะ
ใช่ป่ะ
จริงอ่ะ
ขนาดกูยังไม่
ใช้ละ
เฮ้ยมันไม่ใช่ฟิลเตอร์จริงเหรอ
มันของจริงเว้ย คนแบบนี้
แต่มีหนวดนะ
ดัก
พูดไว้ก่อนเดี๋ยวโดนด่า
พูดไว้ก่อน กลับบ้านไงก็แบบชิว
ไม่ได้มีใครถามเลยปะ
ๆอยากบอกให้ทุกคนรู้ไง
ไหนร้องเพลงโชว์หน่อยนี้มันบอกพี่เซฟเอกไว้
มีคนบอกว่ามึงร้องเพลงพอแล้วก็จบเอกไว้มาเว้ยไหนมึงร้องเพลง
จริง จริงอะมีคนบอกเหรอ
มีคนบอกจริงบอกว่ามีคนบอกว่ามึงอะจบนิเทศจบเอกไว้มาแล้วเดี๋ยวมึงร้องเพลงโทนหน่อยดิ ฮะ
อ๋อเอาเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไรครับไอ้กูเก็บความลับตั้งนาน
วานเกยตื้นวานเกยตื้น
เขาเปิด ทำนองก่อน
เฮ้ยมึงเซียนขนาดนี้จะเปิดทำนองทำไม
จริง
ไม่เปิดดนตรีไงเมโลดี้
มึงดีดกีตาร์ไปด้วยดิปกติมึงก็ดีดกีตาร์
ปกติมึงดีดกีตาร์แล้วก็แบบตัด
ไม่ปกติกูผิวปากไปด้วยร้องไปด้วย
อ๋อ กูว่าอันนี้ขิงละ
แต่เสียงที่ผิวปากไม่ได้ออกจากปากนะ
ออกจากตูด ไอ้เหี้ยบาเบ้สกปรกอีกแล้ว
มึงอะไร
พวกมึงมาเบ้สกปรกตลอดเลยอะ มึงดูผมกูดิ มันแบบมันยาวเกินไปแล้วเว้ย กูโคตรอยาก เอาไอ้นี่ออกเลย มึงเปิดเวอร์ชันต้าเหรอ
ไม่ฟังเวอร์ชันนั้น
โอ้ยเนี่ยมึงไม่สนับสนุนเพื่อนเลยอะ
แรงเหมือนกันนะ
ล้อเล่นกูไอ้ที่แบบหลายสักหลายวิว
ลองดิลองดิ
กูร้องไม่ได้กูร้องไม่ได้
กูยังไม่รู้เนื้อเลยอ่ะ
มึงอะเอกไว้มึงร้องได้มึงร้องไม่ได้
เอาไป
มันคือแบบเอาแบ็ค
เอาแบ็คที่อะไรกูแบ็คไปด้วยตอนนี้แบ็คไปหมดเลย
อ๋อแบ็คเฮ้ยทำไมตาเยอะมากกินขวดเลย
ไม่กินกินเปล่า
อ๋อ
ผมมันทิ่มตา
อ่า เซฟ
อะไร
อยู่นู่นได้กินนมเปล่า
กินอะไรนะ
พวกนมอ่ะ
ทำไมวะ
ทำไมหัวกูมันแบนติดหัวเลยวะ
ทำไมผมกูเป็นอย่างงี้วะพวกนี้มีพลัง
เอออะไรทำไมเป็นผมมันแย่จังวะมึงได้กินนมอยู่
แต่ผมกูแบบยุ่งมา
อยู่ที่แพ
อะไรนะกินนมกินดิ
เออกินเหรอ
ทำไมวะ
กินเหรอ
เออ
กินกับใคร
กิน
กินกับพี่
ไม่นมจริงๆ
อ๋อ
นมอ่ะ นี่ไง
กูหมายถึงแบบ
แอลเหรอ
กูหมายถึงว่า
ไอ้พวกเด็กที่
ไอ้นี่มันยาดม
ยาดมไงก็ที่แบบเป็นยาหมองอ่ะเออ
อ๋อยาดมไอ้พวก
ได้กินบ้างไหม
อะไรพวกนี้ปะ
คนอะไรกินยาดม
โอ๊ยทิพย์ตากูรำคาญผมตัวเองมากเลยตอนเนี้ย
กูอยากเล่นหมด
กูรำคาญมึงอะ
เล่นบอร์ดเกมจะเล่นยังไงวะผมกูมันแบนติดหัวพอมันยาวเกินแล้วมันแบบเย้
ดูหนวดกูดิ
รู้แล้วรู้แล้ว <laughs> ไม่ต้องยาว ดูแล้วรู้แล้วโอ้มีนิ้วกลางสวยดีนะ
เหรอ
ผมกูแม่งช่วงนี้มันยาวเกินไป
หยาบโลน
มึงเริ่มก่อนเลยไอ้สัตว์
อ๋อเหรอ
อืม
มึงทำข้อสอบไม่เสร็จเลยไปเอากระดาษ
มึงดูแล้วไอ้เนี่ยสอบพรุ่งนี้แม่งยังอยู่นี่อยู่เลย
ก็กูสอบที่นี่
อะไรเนี่ย เราเปลี่ยนเสื้อมาด้วยเหรอ
สอบอะไร
โอ้ย
จุดตอนเบลกลุ่มตาตาตา
โอ้โหมืดกว่าคน
โอ้
ดูดิ
ไม่เอาไม่เปิด
มันจะไลฟ์แล้วมันแสงเข้าจากตรงนั้นแต่ขาวอยู่คนเดียว
ไม่คือกูอะดูหนัง ไม่ตอนแรกดูหนังเว้ยไม่ได้กับไลฟ์เออเราก็ปิดเพลงนี้ดี
พวก มี HDMI ใช่ไหมก็แบบว่าก็จะเปิดจอเล็กใช่ไหม
เออก็ได้กันนั่นแหละ
โอ้ย
นี่
รู้จักหรือเปล่า HDMI อ่ะ
รู้จักดีสายที่มันต่อ
ใช่
เข้าทีวี
ตอบอะไร
เออเข้าทีวีอ่ะ อืม
งงมาก
นี่
ดูมุก
ตัดต่อเป็นแต่วันนั้นถามกูว่าเออรั่วไฟล์เป็น
อะไร
PDF ทำยังไง
ทำไม
มึงก็ถามกูไอ้เหี้ย
อาม่าเหรอ
อืม
กินอะไรเยอะแยะเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเชียงรายละ
เลส
อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรโซอะไรนะโซอะไรนะ
จริงเหรอ พาอาม่า ไปงานอาม่าเหรอ
กรุงโซล
เออไปกลับอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
ไปกลับเหรอ
อืม
กับเชียงรายอะนะ
ใช่
เพราะมันเดินทางได้เหรอตอนนี้
พูดเสียงปกติใช้เสียงสองจีเหี้ย
ไม่อาม่าเรื่องอาม่าแป๊บนึง
อ๋อนุ่งใช้เสียงสอง
ร้องไห้ไปซะเลย
ไม่เดี๋ยวไปกลับไปตี 5มั้ง
อืม เราโอเคแล้วใช่ปะ
โอเคแล้ว
อืมไม่หมายถึง ไม่อยากเล่นพอเออพอตีพอ
คุยใช้เสียง มึงคุยกับเซตปกติยิ่งก็รำคาญ
ไม่ได้วะ
พอก่อนก็
โอ้แย่กว่าเก่าอีกต้องปิดกัน
ขอแบบ คนเสียชีวิตอย่าง
แป๊บนึงนะขอเอาปากกา
ไม่ ก็กูพูดถึงตั้งแต่ตอนแรก
อืม
เฮ้ย
ฮะ
เนี่ยตี้หมูกระทะอะไรเขาไปกินกันที่ไหน
ไม่ใช่หมูกระทะมันมีหมูกระทะเปิดด้วยเหรอตอนนี้
หรือว่า เขาใช้รูปเก่า
เอ้า
หรือว่าเขาใช้รูป
ว่ากลับกี่โมง
ก็ก่อนที่มันจะเคอร์ฟิวอะ
สรุปมันเคอจริงใช่ปะ
อะไรนะ
กูดูมันไม่ได้เคอนี่
มันไม่ได้เคยพรุ่งนี้เหรอ
เออมันพล
เขาไม่เคอเขาแค่นี่ไหวเฉยๆปะเออ
ก
ไม่เขาให้ถึงบ้านก่อน2 ทุ่มนะ
ไม่เขาไม่ได้แบบปิดหนีเขาแค่แบบ
แต่ถ้าเดินทางข้ามจังหวัดอ่ะเขาจะตรวจอุณหภูมิมีด่านเยอะเฉย
แบบนี้หนึ่งจังหวัดก็ตรวจทีหนึ่งเนี่ยเหรอก็ตรวจ
ๆเออ
จริงเหรอ
ก็ตรวจไปเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรอ่ะเขาแค่แบบ
แล้วมึงจะรับมือไหวเหรอวะกับการตรวจอะ
เออมึงไหวเหรอ
ตรวจโควิดเหรอ โอเค ไม่พูดดีกว่า
อ่า ไม่เป็นไร จริง
มันก็ไม่ดี
ใช่
ๆอืม
มันก็ไม่สมควร
ก็
หน้าแดงจังอะพวกมึงอะ
มันเป็นที่ฟิลเตอร์เว้ยมันไม่เกี่ยวกับหน้ากู
ฟิลเตอร์หน้าแดง
อืม เออไปละกูกินข้าวละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเสียงแบบเสียง